สวัสดีค่ะทุกคน เป็นไงกันบ้างคะ สบายดีไหมคะ ทางนี้สบายดีมากๆเลยค่ะ กลับบ้านบ่อยมากเลย แทบจะเหมือนกับ กลับบ้านแทบจะทุกเสาร์อาทิตย์เลยค่ะเนี่ย อันนี้เราเดินทางกลับมา เรียนนะคะ นี่ค่ะวิวระหว่างทางเป็นวิวธรรมชาติที่สวยงามมากเลยนะคะ ขณะนี้เรากำลังอยู่ที่ขบวนรถไฟค่ะ เป็นรถไฟขบวนธรรมดา แต่มีขนมอร่อยๆ ในราคาที่น่ารัก มากๆเลยนะคะ ขนมที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้เรียกว่าขนมสอดไส้ค่ะ มินกินแล้วอร่อยมาก ขนมชนิดนี้คือขนมอะไรรู้ไหมคะ ขนมหัวมันค่ะ มันมีส่วนผสม ของมันนั่นเองค่ะ เขาจะเอาไปคลุกแล้วก็ เอ่อทำเอามานึ่งนะคะ และกินกับมะพร้าว ถ้าทุกคนได้ชิมเนี่ย รับรองว่าอร่อยมากๆแน่ๆเลยค่ะ